สมาคมการค้าอาหารอนาคตไทยผนึกกำลังบริษัท ซีพีแรม จำกัด และพันธมิตร ยกระดับขีดความสามารถอุตสาหกรรมอาหารแห่งอนาคต ขานรับวาระแห่งชาติผลักดันเป้าหมายอุตสาหกรรมอาหารอนาคตไทย มูลค่า 500,000 ล้านบาท ในปี 2570
ก็สำหรับ Future Food นะครับทั่วโลกเนี่ยให้ความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะจริงๆแล้วพื้นฐานของ Future Food เนี่ยมาจากอาหารเพื่อสุขภาพ จะเห็นได้ว่าความรู้ของผู้บริโภคเนี่ยมีเพิ่มขึ้นมาโดยตลอด อย่างประเทศไทยเนี่ยเราแบ่งกลุ่มสินค้าอาหารอนาคตเป็น 4 กลุ่ม ก็แต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะบอก ด้วยตัวมันเองว่าณขณะนี้ตัวไหนกำลังไปได้ดี
ซีพีแรมเองนะครับก็มองเห็นว่าในอนาคตเนี่ยแน่นอนครับพวกอาหารที่เป็น future food ที่เป็นอาหารในเชิงสุขภาพนี่จะเพิ่มมากขึ้น รวมไปถึงอาหารที่เป็นประเภท plant-based ซึ่งเหมาะสำหรับ คนทั่วไปที่คิดว่าอยากจะลด อะไรที่ ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นโอกาสที่ ซีพีแรม จะพัฒนาตรงนี้ขึ้นมา แล้วเรายังพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ ตรงนี้จะคิดว่าเราก็คงจะ มองถึงอาหารสุขภาพเป็นเทรนด์สำคัญที่เรามุ่งไปในอนาคตแน่นอนครับ
ซีพีแรมเป็นหนึ่งในสมาชิกของสมาคมการค้าอาหารอนาคตไทย ซีพีแรมเองเป็นบริษัทผลิตอาหารพร้อมรับประทาน ทั้งนี้ได้ให้ความสำคัญกับการวิจัยและพัฒนาด้านอาหารที่ตอบโจทย์กับทุกกลุ่มผู้บริโภค ให้ได้รับประทานอาหารที่มีคุณภาพ อร่อย ปลอดภัย และให้คุณค่าทางโภชนาการ